เป็นอะไรที่แบบว่า นะคะในบ้านในสวนในเนี้ยมากมายค่ะอาหารการกินนะคะ ข้าวนี่ก็ บ่อืดขัดนะคะ ทางเราก็ขัดปัจจัยในเรื่องนี้ค่ะนะคะก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะนะคะพี่ศักดิ์คนเพชรแล้วก็ได้คุยกันแล้ว พี่จันดีบอกว่ายาวไปจ้ายาวไปสู้ไปด้วยกันใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่จันดีนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะนะคะเอ๊ะนะคะกินน้ำก่อนแล้วค่อยเอ่อเดินทางต่อเนาะนะคะหรือว่ายังไงก็ถ้า ให้กำลังใจน้องขอบคุณมากมายเลยค่ะนะคะ <laughs> ไม่เสมอตลอดไปค่ะนะคะเราไม่เป็นไรเนาะพี่เนาะนะคะจะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้ก็รอมาแล้วตั้งมากแบบ ร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมรวยแล้วก็รวยอีกเนาะพี่เนาะนะคะ <laughs> พี่จันดีนะคะเราก็เราพอมีกินมีสวยกับแม่วนิดาแล้วก็ พี่กันดาวนะคะก็สวัสดีทักทายกับพี่บุญส่งนะคะค่ะขอบคุณใจไปตลาดกระไดเด้อนะคะเพื่อนคนนี้เป็นห่วงจ้านะคะค่ะนะคะ พี่จันดีนะคะจ้าได้เลยจ้าน้องสาวยินดีใช่ไหมคะแล้วก็มอบดอกไม้มานะคะขอบคุณค่ะนะคะพี่บุญส่งค่ะนะคะ พี่ละเนียบ บอกว่าขอตัวนะคะน้อง <laughs> จะหลับใช่ไหมจะหลับใช่ไหม <laughs> ก็ในช่วงนี้ก็ขอให้ขายของขาย เสื้อผ้าเนาะอ๋อปล่อยให้ลอยละลอยละลอยลงไปนะคะอ๋อเป็นเพลงนี้เนาะนะคะอืมก็ได้แค่วักมาเที่ยวรวมทางมีไว้เห็นยังถนนนะคะนะคะอันนั้นก็เป็นอีกศิลปินท่านหนึ่งเนาะ <laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะที่จันดีนะคะทักทายคุณอนันต์นะคะสวัสดีนะคะว่างั้นนะคะ ตอนนี้นะคะคุณอนันต์ก็คงจะเป็น แบบว่าฟังน้องโม้ไปนำไปมาค่ะโอ้ยน้ำตายมาตี <laughs> พี่ราชนีวานค่ะนะคะ <coughs> เป็นยังไงคะภาพนิ่งดีไหมคะภาพนิ่งดีไหมคะดวงตาที่เข้ามาค่ะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยพี่จันดีวันนี้น้องไปไม่ถึงบ้านพี่จันค่ะนะคะแม่พี่นนท์ก็ขอน้อมรับจากใจจริงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจเล็กเจเล็กค่ะสวัสดีค่ะแวะมาส่งกับพี่เคยเจอนะเนี่ยเคยเจอเคยได้เคยได้พบกันเคยได้อันนี้กันนะคะในช่องในระบบนะคะก็ก็เลยว่า ทักกันตอนนั้นเลยนะคะ <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะพี่บุญส่งเจาะรำนะคะผู้บ่าวกาฬสินธุ์นะคะขอบคุณมากมายค่ะที่มาส่งกำลังใจให้น้องสาวพี่กันดาวขอให้ผ่านเร็วๆค่ะน้องเป็นกำลังใจตลอดนะคะสวัสดีค่ะพี่กันดาวค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนะคะจะขึ้นจะลงก็อยู่ที่ความ เหมาะสมของตัวเองหรือว่าความ พร้อมค่ะนะคะวันนี้ก็คือพร้อมที่ขึ้นหลังเววันอะนะคะภายในสามสิบวันอย่างเงี้ยนะคะอาจจะดึงเครื่องมือกลับไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะคะแต่ทางที่ดีลูกว่าตั้งค่าไว้ดีที่สุดเพราะว่าก็นั่นแหละค่ะเป็น เอฟ ซี ค่ะนะคะติดตามยูตลอดค่ะนะคะเพราะว่าลงคลิปไหนก็น่าดูน่าชมค่ะนะคะจะมีการวันนี้ไปแปลงร่างด้วยกันนะคะเนาะพี่เต้าเอเนาะนะคะมาส่งกำลังใจค่ะนะคะแม่วนิดาก็รับหลานแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะแม่นะคะถึงบ้านก็อย่าลืมตอนเช้าเนาะนะคะตอนเช้าก็ไปออกกำลังกายค่ะนะคะไปกินกาแฟบ้านพี่ ราชนีวันนะคะอบอุ่นเหมือนกันนะคะพี่กันดาวก็บอกว่าสวัสดีทักทายพี่บุญส่งนะคะนะคะ พี่สุพิษก็สวัสดีทักทาย คุณวนิดาค่ะค่ะพี่จันดีขอบคุณมากมายค่ะนะคะส่งพี่ด้วยเพลงนี้ก็แล้วกันนะคะเป็นอะไรที่มิตรภาพไมตรีที่มาส่งให้มอบเตือนใจเพื่อนเตือนใจก็ทำแกงผักหวานใส่มดไข่มดกับเห็ดให้กินค่ะนะคะแซ่บเส้นดีด้วยค่ะนะคะก็เหมือนกับที่เราได้ตั้งค่าดาวนั่นแหละนะคะก็คือเกิดขึ้นจาก การที่เรามีเพื่อนๆในลูกรัก เอ ไอ ลูกรักระบบคงจะให้อยู่แบบคุยกันไปกับพี่ๆเพื่อนๆแม่ๆทุกคนไปนะคะเนาะก็จะทำความรู้จักไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะคะตอนเช้าเนาะนะคะตอนเช้าก็ไปออกกำลังกายค่ะนะคะไปกินกาแฟบ้านพี่ ราชนีวันนะคะอบอุ่นเหมือนกันนานเฮฮาค่ะนะคะค่ะพี่ศักดิ์คนเพชรก็ทักทายนะคะพี่ จันดีค่ะนะคะพี่ศักดิ์คนเพชรทักทายนะคะสวัสดีไถ่กันได้แวะเยี่ยมถามไถ่กันได้นะคะว่ายังไงบ้างเนาะนะคะกับพี่ๆเพื่อนๆชาว ครีเอเตอร์หน้าร้านขายกับคงกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นเลยเห็นกับตา ว่าเพื่อนน่ะเป็นอันแบบลมแดดขึ้นมาเลยนะนะคะเพื่อนท่านไหนที่ผ่านมาพูดปะพูดคุยกันแล้วแล้วก็แบบว่าจะเดินทางต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดินทางปลอดภัยค่ะนะคะแม่พี่รุณไนไม่นะคะแล้วก็พี่ศักดิ์คุณเพชรนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องเนี่ยนะคะก็ขอให้พี่ศักดิ์ก็ขอให้ ปังๆมีรายได้ที่บอกว่า สวัสดี สวยๆสวัสดีสวยๆแม่วนิดาค่ะโอ้นะคะพี่ชายหนูนะคะบอกว่าสวัสดีสวยได้แบบว่าทำงานนะคะเนาะก็เลยไม่สะดวกที่จะพูดจะคุยค่ะนะคะก็ฟังก็ไม่ไม่ค่อยได้รู้เรื่องค่ะก็นั่นแหละค่ะเป็น เอฟ ซี ค่ะนะคะติดตามยูตลอดค่ะนะคะเพราะว่าลงคลิปไหนก็น่าดูน่าชมค่ะนะคะจะมีการวันนี้ไปแปลงร่างด้วยกันนะคะเนาะงามก็สวัสดีทักทายพี่ราชนีวันนะคะ กลับมาแล้วจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอพี่ไหนคะพี่ไหนคะแม่ แม่วนิดาทักทายนะคะพี่บุญทรงค่ะนะคะแล้วก็พี่สุพีชจอลำสวัสดีรอบห้องค่ะนะคะแม่วนิดาบอกว่าสวัสดีทักทายมองเห็นให้น้องแล้วก็สงสัยจะไปแล้วนะคะเนาะสำหรับท่านพี่ผู้ชายนะคะสองท่านนะคะอืมนี่แหละนะคะมาทำให้คิดถึงแล้วก็ไปนะคะเนาะแต่อย่าได้อันอะไรนะคะแบบว่างอนนอยกันเด้อนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมเช่นเคยค่ะนะคะขอบคุณกับหนึ่งมาเจอมายิ้มให้ในทุกทุกวันค่ะนะคะพี่รัชนีวันนะคะพี่สาวที่แสนดีนะคะพี่รัชนีวันก็จะ เนี่ยค่ะทำการไลฟ์อยู่ในช่วงประมาณในเรื่องของการสร้างสีสันในเมื่อเขาให้มาทำในเรื่องของระบบที่แบบว่ามีความสนุกสนานเพลิดเพลินเราขอบคุณกับกำลังใจที่นำมาส่งให้กับน้องสาวคนนี้เด้อค่ะนะคะพี่จันดีก็วันนี้พี่จันดีรับแขกให้น้องได้ดีเยี่ยมมากเลยอ่ะวันนี้ <laughs> ต้องการแบบว่าการผลิตของเขานะนะคะออกซิเจนของเขาเนี่ยนะคะก็คือจะอยู่ในห่วงห่วง ห่วงสองเราพี่น้องเนี่ยนะคะ <laughs> เออเป็นเป็นเหมือนกันแล้วพี่นะคะวันนี้นะหนูก็แบบว่าเข้าไปนะคะที่ในวันนี้นะคะแล้วก็แม่ๆทุกท่านเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณยายอ้วนพาเลาะนะคะแม่วนิดาแล้วก็พี่จันดีเนาะเพื่อนก็แบบว่าเพื่อนขอตัวเป็นนะคะในเรื่องของการไลฟ์นะคะแต่ว่าเป็นกำลังใจในเรื่องของภาพนิ่งในเรื่องของในบ้านอยู่นะคะเนาะพี่อุตสานะคะก็วันนี้นะคะทำสิ่งไหนที่ดีๆสิ่งไหนที่เราเคยมีประสบการณ์เราก็จะมอบให้กันดีๆนะคะนะคะสวัสดีค่ะมาแล้วพี่สาว หรือฟอนฟอนงามก็สวัสดีทักทายพี่ราชนีวันนะคะ กลับมาแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ ก็ตอนเช้าเนาะนะคะตอนเช้าก็ไปออกกำลังกายค่ะนะคะไปกินกาแฟบ้านพี่ ราชนีวันนะคะอบอุ่นเหมือนกันความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดแม่พ่อเพิ่นถาอยู่ กุหลาบนะคะสีสันสวยงามค่ะ <laughs> วนอยู่ประมาณ หลายรอบอยู่ค่ะดูทรงแล้วดูทรงค่ะพี่จันดีขอบคุณมากมายค่ะนะคะส่งพี่ด้วยเพลงนี้ก็แล้วกันนะคะเป็นอะไรที่มิตรภาพไมตรีที่มาส่งให้มอบที่อีแค่สิบดูแลเป็นได้แค่เพียงรู้จักจะเป็นคนรักก็ไม่มีสิ่งที่ดูแลเป็นเพื่อนก็จะไปสมัครในเรื่องของโปรแกรมสมาชิกนะคะอันนี้คือหนูขออนุญาตอธิบายอีกทีนึงแต่ว่าถ้าแม่เข้าใจในเรื่องของอผู้ติดตามหรือสมาชิกของเรารักชอบพอเราอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนก็สาวไปแล้วเนาะแล้วก็ข้อมูลในการตั้งค่านะคะก็คือจะอยู่ในดาวนั่นแหละ ที่เราสมัครไปแล้วของดาวข้อมูลต่างๆก็จะลิงก์มาหาตั้งแต่ เริ่มการไลฟ์สดมานะคะหนึ่งเดือนสองอาทิตย์กับอีกสองวันกับวันนี้เนาะนะคะที่เราได้ทำมาก็คือแม่พี่นนท์ไนท์วันนี้นะคะ พันธิพรมโสภาแม่พี่นนท์ไนท์ขอขอบคุณน้ำจิตน้ำใจค่ะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะเนาะแล้วก็พี่อุษาค่ะสวัสดีคุณย่าน้องข้าวหอมค่ะขอบคุณกับมิตรภาพไมตรีขอบคุณกับกำลังใจค่ะที่มามอบให้กับบ้านแม่ใจมาส่งกำลังนะคะมาส่งกำลังใจมาสร้างพลังบวกให้กับแม่พี่นนท์ไนท์แม่พี่นนท์ไนท์ก็ น้อมรับนะคะยินดีเนาะพอสมควรแล้ว หนึ่งชั่วโมงสามสิบสอง สามสิบสามนาทีเข้าแล้วนะคะะก็ได้ทำกับคงกับข้าวขอให้ได้รับแต่ความสนุกสองคลิปต่อวันอย่างเงี้ยนะคะสองคลิปต่อวันสามคลิปต่อวันหรือวันละคลิปไปอย่างเงี้ยนะคะก็แต่ว่าไม่ขาดความสม่ำเสมอเนาะค่ะเนาะนะคะขอบคุณค่ะนะคะที่มาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนเด้อนะคะบ่มีอย่างอันส่งให้เพื่อนก็มีแต่คำพูดคำจาอนันต์ค่ะนะคะที่มามอบ ดวงใจให้นะคะพี่ราชนีวันก็บอกว่าสวัสดีค่ะโอ้พี่ราชนีวันแม่วนิดาจันโฉมสวัสดีค่ะแม่ขอบคุณมากมายค่ะนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ลูกสาววันนี้เด้อแม่เด้อนะคะสวัสดีค่ะมาแวะส่งกำลังใจให้อย่างเงี้ยนะคะประสบผลสำเร็จแล้วแต่ที่เราจะไปต่อด้วยกันได้ก็คือการคบกันแล้วก็ไปด้วยกันแบบนี้นะคะมากหน้าหลายตานะคะมากหน้าหลาวเนาะแล้วก็พี่อุษาค่ะสวัสดีคุณย่าน้องข้าวหอมค่ะขอบคุณกับมิตรภาพไมตรีขอบคุณ